ขายได้ดื้อ
ปีกายได้ 1,700 ซื้อของ
โอ้ยโอ้ยถ่ายรูปแล้ว ลงเฟซลง
ผมปัญญา เดี๋ยว จะใส่ไปไหนจะไม่เช็คทีนึง เดี๋ยวรวมกันก็เป็น
ไม่ไอ้แล้ว ลูกหลานมาให้
ไม่มีไอ้ก็คนอยู่นั่นแหละ เอาไว้
อันนี้ของใครเงิน
ใส่ให้แต่เขาโอ้คนเองอยู่บ้านอยู่นี่นะ เจ้าที่เจ้าที่แม่
ไปหาเด็กเบิกให้ดิ บ้านนี้ของแกกู
วันนั้นแหละไว้ตั้งแต่
ร้านเลยยายเด้อ
มาตาตา ตาเยอะแค่ว่า
อันนั้นเหลือท่าน
ที่เป้านั่น
ดาวหวังให้ เด้ออยู่ไปร้านเลยเงิน ไปให้เปลือง แล้วทองขาวอยู่ที่ไหน
เด็กมาได้เด็ก
ไปสวยไหม